สวัสดีครับพบกับผมกับรายการ GC Lookgamemingthai นะครับวันนี้ก็จะมารีวิว สอนวิธีการลง map นะครับ map Minecraft นะครับ 1.4.7 นะครับ map Minecraft นะครับพิมพ์เข้าไปก็จะเจอ นะก็มีให้เลือกหลายอันเลย โอ้ยยอด เข้า Adventure Map ตัวภายในคุกนะครับ เข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลด นี่ครับ เดี๋ยวหลังก็จะมารีวิวนะครับจะมารีวิวทีหลังนะครับ นี่รอสักนิดนะฮะ ก็สวยอยู่นะครับ ว้ายมีคนที่คุกด้วย ยอดจริง โอเคครับดาวน์โหลดครับ รอนะครับ พอดีเดี๋ยวนี้เพื่อนผมไม่รู้เป็นไรนะครับแม่งโคตรกากครับ พี่เบนะพี่เบ เปอร์นะครับ ครับ ก็ เยนะครับเข้าไปที่ สตาร์นะครับแล้วก็เข้ารันครับพิมพ์อย่างนี้ครับ เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์นะครับโอเคไป เข้าไปที่ดอท Minecraft นะครับเข้าไปที่ save นะครับเข้าไปที่ไหนก็ได้ เติมสร้างโลกใหม่ก็ได้นะครับสร้างโลกใหม่ก็เนี่ยครับ ต้องไปที่เราอยากจะใส่นะเรียกตัวมันไปเลย นะครับแค่นี้มันก็ปิดได้หมดแล้วครับดัดนะ แล้วคุณก็เข้าเกมคุณเลยครับ นะครับผมก็เอาคลิปก็เสร็จแล้ว นะครับเซเลนบูฟนะครับเดี๋ยวหลังจะมาสอนลงแม่งหลอนนะหลอนสัสๆนะครับ นะครับ เล่นกับคุณบีมนะคุณบีมชาแนลนะ อันนี้ เอ็กช็อตก็จะเสร็จแล้ว รีวิวเฟิร์นเลิฟคิดปืน แม่งแกล้ง แพงหน่อยนะครับนี่นะครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดี